Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
ครับก็มาคุยกันถึงเกม UEFA Champions League ที่เพิ่งจะผ่านแมตช์ที่ 6 กันไปนะครับในวันอังคารกับพุธที่ผ่านมาเท่ากับว่าตอนนี้ทุกทีมนะครับ36 ทีมเตะ 6 นัดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีก 2 เกมนะครับคือนัดที่ 7 กับนัดที่ 8 ก็จะจบได้บทสรุปในรอบ league phase หรือว่ารอบฟุตบอลลีกก็รออีกพักหนึ่งเลยเพราะว่านัดที่ 7 กับ 8 เนี่ยไปเตะ 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเกมที่ 7 นัดรองสุดท้ายเนี่ยเตะวันที่ 20 กับ 21 มกราคมปีหน้านะอังคารกับพุธแล้วก็นัดสุดท้ายคือนัดที่ 8 เนี่ยเตะวันพุธทุกคู่ทุกทีมพุธที่ 28 มกราคมแล้วถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะได้บทสรุปในรอบฟุตบอลลีกจะมีทีมที่ตกรอบจะมีทีมที่เข้ารอบรอบน็อกเอาท์ก็จะได้รู้ว่าอันดับ 1-8 เป็นใคร 8 ทีมเนี่ยจะเข้าไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับได้บายไปแล้วก็อันดับ 9 ถึง 24 จะต้องมาเตะเพลย์ออฟกันอันดับ 9 ถึง 16 จะเป็นทีมวางอันดับที่ 17 ถึง 24 ก็ต้องจับสลากไปประกบคู่กันนะครับนัดแรกได้เล่นก่อนแล้วก็นัดที่2ต้องไปเยือน นะฮะก็ จะได้อีก 8 ทีมที่เป็นผู้ชนะเนี่ยเข้าไปเจอกับทีมอันดับ 1-8 ที่ไปรออยู่แล้วก็จะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับก็เป็น format เดียวกับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะ เรียกว่าเข้าใจมันดีละนะครับทีนี้เนี่ยมาดูบทสรุปกันหน่อยนะครับผ่านอังคารพุธที่ผ่านมานะเตะนัดที่ 6 กันไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็สถานการณ์ถึงตรงนี้เนี่ย มีใคร ยังสุ่มเสี่ยงมีใครยังต้องดิ้นรนหรือว่ามีใครดูสบายๆนะครับก็แมตช์ที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็น matchday แห่งการไล่แซงกันเลยนะ <laughs> คือเป็นสัปดาห์ที่ มีการแซงชนะกันนะเกิดขึ้นเยอะมากนะ18 คู่นะ36 ทีมเตะ18 คู่ถูกไหมฮะวันอังคาร 9 คู่วันพุธ 9 คู่เนี่ย จาก 18 คู่เนี่ยมีถึง 7 คู่นะครับที่ทีมที่ยิงนำก่อนเนี่ยกลับมาแพ้ หรือพูดอีกทางหนึ่งคือทีมที่โดนยิงนำก่อนแซงกลับมาชนะได้เนี่ยมีถึง 7 จาก 18 คู่นะเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะโอ้โหแล้วก็ยิงกันเกือบทุกคู่แหละมีแค่คู่บิลเบากับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เสมอกัน 0-0 7 คู่ที่ว่านะครับที่โดนก่อนแล้วกลับมาแซงชนะเนี่ยเกิดขึ้นในวันอังคารเนี่ย5คู่วันพุธที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ย2คู่นะวันอังคารนี่ก็ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะบาเยิร์นมิวนิกโดนสปอร์ติ้งลิสบอนนำก่อนแซงกลับมาชนะ 3-1 รัวแซงอตาลันตาโดนเชลซีนำก่อนก็แซงกลับมาชนะ 2-1 นะครับแฟรงก์เฟิร์ตนี่บุกไปนำบาร์เซโลนาก่อนแต่สุดท้ายก็กลับมาแบบไม่มีแต้มเพราะว่าโดนบาร์เซโลนาเนี่ยรัวแซง 2-1 นะครับหรือ PSV ไอน์โฮเฟนที่ฟอร์มแรงจัดเลยในลีกนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเกมล่าสุดก็มีบุกไปถล่มลิเวอร์พูลมาเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองนำแอตเลติโกมาดริดก่อนสุดท้ายแพ้ 2-3 เหมือนโอลิมปิกมาร์เซยครับมาร์เซยนี่บุกไปเยือนอูนิโอนแซงชิลัวสนะโดนนำก่อนนะมัก OM เนี่ยแต่แซงกลับมาชนะได้ 3-2 เนี่ย5คู่เนี่ยวันอังคารโอ้โหถ้าเกิดว่าวันอังคารเนี่ย5จาก9คู่อ่ะ เป็นการแซงชนะซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆไงแซงชนะเนี่ยมันโอ้โห มันก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมและเนี่ยเกิดขึ้นเกินครึ่งในวันอังคารส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีอีก2คู่ก็คือคาราบัก กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับคาราบักนำก่อนสุดท้ายอาแจ็กซ์แซงกลับมาชนะ 4-2 แล้วก็เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาดริดนำก่อนสุดท้ายแมนซิตี้แซงชนะ3ว่าแซงชนะ2-1 ก็ในจำนวนคู่ที่แบบแซงกันกลับมาชนะเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคู่ใหญ่ๆทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบาเยิร์นแซงชนะสปอร์ติ้ง เชลซีแพ้นะครับนำก่อนกลับมาแพ้อตาลันตาบาร์เซโลนาแซงชนะแฟรงก์เฟิร์ตแบบนี้หรือว่าเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คู่ใหญ่บิ๊กแมตช์มาดริดก็แพ้คาบ้านนะครับก็ ยังมีทีมที่นำก่อนแล้วเกือบแพ้ด้วยนะก็คือ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสุดท้ายต้องมาไล่ตีเสมอนิวคาสเซิลในช่วงท้ายเกมยิงนำก่อนแล้วมาโดนนิวคาสเซิลแซงแล้วเนี่ยก็ไล่ตีเสมอ 2-2 ได้ก็เกือบไปเหมือนกัน แต่ก็มีที่ยิงนำก่อนแล้วก็เข้าป้ายไปเลยชนะก็มีหลายทีมลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับสเปอร์ส ยูเวนตุสหรือเบนฟิก้านี่ชนะนาโปลีเลยนะ อ่ะทีนี้มาดูสรุปสถานการณ์หน่อยหลังจากแพ้หลังจากผ่านเกมที่6กันไปนะครับทีมที่ อยู่ในตารางคะแนนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยว มาไล่เรียงกันดูนิดนึงนะครับ ก็อาร์เซนอลเป็นทีมที่ชนะรวดนะครับ6เกมนี้ชนะทั้ง6นัดเลยนะครับเป็นทีมเดียวที่เก็บคะแนนเต็มตอนนี้อาร์เซนอลก็เรียกว่า การันตีคือตอนนี้เขามีอันดับมากกว่า อันดับ9ก็คือลิเวอร์พูลอยู่6คะแนน6คะแนนเหลือ2นัดอาร์เซนอลขอแค่แต้มเดียวจาก2เกมที่เหลือเนี่ยก็จะ การันตีการเป็นทีม วางเป็นทีมเรียกว่าเป็นทีมที่ได้บายในรอบหน้าคือจะไปรอในรอบ16ทีมสุดท้ายคืออาร์เซนอลไม่น่าพลาดหรอกนะครับ แล้วก็ มีอันดับ2ก็คือบาเยิร์นมิวนิกมี15แต้มนะฮะอันดับ3 4 5เนี่ย3ทีมนี้มี13คะแนนเท่ากันก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อตาลันตานะครับเนี่ยก็ในจำนวนนี้นะครับ การันตี ทั้งหมดว่าได้เข้า รอบต่อไปแน่นอนแล้ว5ทีมเนี้ยการันตีว่าเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วนะครับแต่ก็เชื่อว่า ทั้ง5ทีมก็ไม่ได้มองแค่ว่าเข้ารอบแต่มองการติด1ใน8เลยเพื่อไม่ต้องไปลุ้น หวาดเสียวในรอบเพลย์ออฟนะครับอาจจะตกรอบได้ครับคือแบบมันเตะน็อกเอาท์อ่ะใช่ไหมก็ถ้าติด1ใน 8 ได้บายเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ5ทีมนี้ตอนนี้การันตีแล้วว่า ตั๋วเพลย์ออฟหรือว่าตั๋วรอบต่อไปเนี่ยอยู่ในมือแล้วอยู่ที่ว่าจะเป็นรอบไหนแค่นั้นเองจะเป็นรอบเพลย์ออฟหรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยนะอันดับ 6 นะครับอินเตอร์มิลาน อันดับ 7 เรอัลมาดริดอันดับ 8 แอตเลติโกมาดริดและอันดับ 9 ลิเวอร์พูล4ทีมนี้มี 12 คะแนนเท่ากันก็แตกต่างกันแค่ผลต่างประตูได้เสียแค่นั้นเองนะในระบบฟุตบอลลีกของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยในเมื่อไม่ได้เตะเป็นแบบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เนี่ยถ้าคะแนนเท่ากันเขาไม่ได้นับ head to head เพราะมันนับไม่ได้เพราะมันเตะแค่ ทีมละ 8 นัดไม่ได้เจอทุกทีม ก็จะนับผลต่างประตูได้เสียถ้าผลต่างประตูได้เสียเท่ากันก็นับประตูได้นะครับหลักสากลอยู่อันดับ 10 กับ 11 มี 11 คะแนนเท่ากันนะครับก็คือดอร์ทมุนด์กับท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับ 12 13 14 15เนี่ยมี 10 แต้มเท่ากันหมดนะครับก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็บาร์เซโลนาครับ4ทีมนี้ สถิติ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เหมือนกันหมดนะครับจาก 6 เกมนะถัดลงมาคืออันดับ 16 นะครับโอลิมปิกมักเซยมี 9 แต้มแล้วทีมที่มี 9 แต้มเท่ากันเนี่ยยังมียูเวนตุสมีกาลาตาซารายมีโมนาโกแล้วก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่ 20 นะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ ถ้ามันจบตรงนี้ ยังได้เข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ อันดับที่ 21 มี 8 คะแนนคือ PSV Eindhoven อันดับที่ 22 คาราบักครับจากอาเซอร์ไบจานผลงานไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเตะ 6 เกมเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 22 ตอนนี้เรียกว่าขั้ว พื้นที่เพลย์ออฟอยู่คือโอกาสเข้ารอบก็เป็นไปได้แล้วก็ห่างจาก อันดับ 8 เนี่ย 5 คะแนนแต่ 5 คะแนนน่าจะตามยากนะครับก็ประคองตัวให้อยู่ในพื้นที่ 24 ทีมอ่ะก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอันดับ 23 คือนาโปลีครับนาโปลีมี 7 แต้มเท่ากับ FC โคเปนเฮเกน อันดับ 25อ่ะโคเปนเฮเกนคืออันดับ 24 เนี่ยมันตัดที่ตรงนี้นะ รอบน็อกเอาท์มันจะตัดที่ตรงนี้หล่นจากอันดับ 24 ลงไปเนี่ยคือตกรอบไม่ได้ไปเล่นถ้วยเล็กอะไรด้วยนะก็คือตกรอบไปเริ่มกันใหม่ฤดูกาลหน้าเลย ซึ่งตรงนี้อันดับที่ 25 คือเบนฟิก้านะครับมี 6 คะแนนเท่ากับปาฟอสของไซปรัสแล้วก็อูนิโอนแซงชิลัสนะครับแล้วก็ที่มี 5 คะแนนมีอยู่ 2 ทีมครับก็คือแอตเลติกบิลเบาอันดับ 28 โอลิมเปียกอสอันดับ 29 นะครับ 30 คือคลับบรูชมี 4 แต้มเท่ากับแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมันโอ้โหมีแค่ 4 แต้มเองนะแล้วก็อันดับ 32 โบโดกริมนะครับ สลาเวียปรากอันดับ 33 อาแจ็กซ์อันดับ 34 3 ทีมนี้มี 3 คะแนนแล้วก็มีอยู่ 2 ทีมครับที่เตะมาถึงตอนนี้ 6 นัดมีแค่แต้มเดียวก็คือบียาเรอัลแล้วก็ไครัตก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ทีมจากคาซัคสถานนะครับ ก็ ยังไม่มีทีมไหนที่ตกรอบ 100% นะยังไม่มีนะครับอย่างบียาเรอัลกับไครัตเนี่ยมี 1 คะแนนเนี่ยก็ ไม่มีโอกาสเข้าติด1ใน 8 แน่ๆ แต่ว่ายังมีโอกาสขึ้นไปเกี่ยวอันดับ 24 ได้นะสำหรับบียาร์เรอัลกับไครัตเพราะว่าห่างอยู่ 6 แต้มโอ้โหแต่ว่ามันก็ไกลอยู่เหมือนกัน นะครับอ่ะ ทีนี้ สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างนี้ถ้าดูแล้ว ประเมินคร่าวๆเนี่ย ทีมที่ลอยลำแน่ๆมันก็จะมีอาร์เซนอลมีบาเยิร์นมิวนิกมีเปแอสเชแมนเชสเตอร์ซิตี้อตาลันตาเนี่ยก็คือเข้ารอบแน่นอนแล้ว แล้วก็ โอกาสติด top 8 หรือว่า1ใน 8 เนี่ยผมว่าอาร์เซนอลกับบาเยิร์นเนี่ยก็ชัดเจนมากๆนะครับเปแอสเชเนี่ยก็ ขอชนะอีกสักนัดหนึ่งก็ น่าจะได้แล้วล่ะนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ต้องดูอันดับ 9 ลงไปเนี่ยคะแนนมันเบียดห่างกันแค่แต้มเดียวหรือว่าด้วยประตูได้เสียด้วยซ้ำอย่างอันดับ 8 แอตเลติโกมาดริดกับอันดับ 9 ลิเวอร์พูลเนี่ย ผลต่าง ประตูได้เสียก็เท่ากันนะครับดีกว่ากันแค่ประตูได้แค่นั้นเอง ซึ่งแอตเลติโกมาดริดดีกว่าลิเวอร์พูลแค่นั้นเองแต้มเท่ากันผลต่างเท่ากันเพราะนั้น มันเกิดขึ้นได้พลิกผันได้นะครับทีมที่ยังมีลุ้นอยู่ตอนนี้ลิเวอร์พูลอันดับ 9 ดอร์ทมุนด์ไล่ลงมาดอร์ทมุนด์สเปอร์สนิวคาสเซิลเชลซีบาร์เซโลนาพวกนี้ อยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ติด top 8 top 8 นะแต่ว่าอยู่ในช่องว่างที่มันสามารถตามกันได้ บาร์เซโลนาอยู่อันดับ 15 เนี่ยอยู่ห่างจากแอตเลติโกมาดริดอันดับ 8 2 คะแนน เพราะนั้นมันสวิงไปกลับได้ภายในเกมเดียว ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ โปรแกรมเตะในนัดที่ 7 กับ 8 ด้วยนะครับ ดูโปรแกรมเตะ ของทีมในโซนพวกโซนน็อกเอาท์ตรงนี้หน่อยที่แย่งกันเนี่ยอาร์เซนอลที่ผมว่าน่าจะสบายๆเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเยือนอินเตอร์มิลานนัดรองสุดท้ายแล้วนัดสุดท้ายเจอไครัตในบ้านตัวเอง นะก็ขอแต้มเดียวอะนะครับเพื่อที่จะการันตี1ใน 8 บาเยิร์นมิวนิกเดี๋ยวนัดต่อไปจะเล่นในบ้านเจอแซงชิลัวสแล้วก็ปิดด้วยการไปเยือน PSV Eindhoven นะก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ไม่น่าพลาดนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเดี๋ยวจะไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วปิดด้วยการเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิล นะแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดรองสุดท้ายจะไปเยือนโบโดกลิมแล้วปิดด้วยการเล่นในบ้านเจอกับกาลาตาสลายนะครับอาตาลันตานะครับเดี๋ยวเล่นในบ้านเจอบินเบาแล้วก็ไปเยือนแซงชิลัวสปิดท้ายนะอินเตอร์เนี่ยเอาจริงก็หนักนิดนึงนะครับอยู่อันดับ 12 ของตารางเนี่ยเดี๋ยว 2 เกมสุดท้ายจะเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลแล้วก็ไปเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะก็อันตรายอยู่นะแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับอันดับ 7 ตอนนี้เดี๋ยวจะเล่นในบ้านเจอโมนาโกแล้วปิดด้วยการไปเยือนเบนฟิก้า แอตเลติโกมาดริดอันดับ 8 นะครับเดี๋ยวจะไปเยือนกาลาตาสลายแล้วก็ปิดด้วยการเจอโบโดกริมในบ้านตัวเอง ถ้าเราเอาคะแนนตารางคะแนนจากฤดูกาลก่อนมาเป็นเกณฑ์เนี่ยนะครับอันดับ 8 เนี่ย ตอนนั้นคือแอสตันวิลล่าเนี่ยมี 16 แต้ม เพราะนั้นถ้าเกณฑ์อยู่ที่ 16 คะแนนเนี่ย ทีมอย่างกาลาตาสลายทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดอินเตอร์มิลานเนี่ยยังต้องการอีก 4 คะแนนนะตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันบางทีได้แค่ 3 แต้มอาจจะไม่พอก็ได้เสมอ 2 นัดเนี่ยอาจจะหล่น จาก top 1 ใน 8 เนี่ยหล่นมาอยู่อันดับ 9 ลงไปเลยนะก็เป็นไปได้นะเพราะนั้นตรงนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับ ลงมาอันดับ 9 ลิเวอร์พูลเนี่ย12 คะแนนเท่ากับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปเยือน OM นะโอลิมปิกมาร์เซย์แล้วเล่นในบ้านนะปิดท้ายที่แอนฟิลด์เจอกับคาราบัก ลิเวอร์พูลก็ต้องมองถึง 6 คะแนนเต็มอ่ะ ถ้า 6 คะแนนเต็มทำได้จริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลจะจบด้วยการมี 18 แต้มก็มีลุ้นเต็มตัวที่จะได้ติด 1 ใน 8 นะครับแล้วก็อันดับ 10 กับ 11 ดอร์ทมุนด์กับสเปอร์สเนี่ยมี 11 แต้มเท่ากันดอร์ทมุนด์เดี๋ยวจะไปเยือนสเปอร์สในนัดรองสุดท้ายต้องมาตัดกันเองแล้วนัดสุดท้ายเนี่ยดอร์ทมุนด์จะต้องเจอกับอินเตอร์มิลานในบ้านตัวเองเกมของดอร์ทมุนด์หนักเหมือนกันนะก็มีโอกาสหล่นลงไปเหมือนกันนะครับส่วนสเปอร์สเนี่ย นัดรองสุดท้ายเจอดอร์ทมุนด์ในบ้านแล้วก็ปิดด้วยการไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับมี 10 คะแนนเนี่ยเดี๋ยวนัดรองสุดท้ายจะเจอพีเอสวีไอนด์โฮเฟนในบ้านตัวเองแล้วก็ปิดด้วยการไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงงานหนักเหมือนกันนะขณะที่เชลซีเนี่ย10 แต้มอันดับ 13 เนี่ยเดี๋ยวเล่นนัดรองสุดท้ายในบ้านเจอปาฟอสเกมนี้ต้อง 3 แต้มก่อนที่จะไปเยือนนาโปลีในเกมสุดท้ายนะครับแล้วก็อันดับ 14 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเดี๋ยวเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงกับบิลเบานะครับอันดับ 15 บาร์เซโลนาครับมี 10 คะแนนเนี่ยโปรแกรม 2 นัดสุดท้ายไม่หนักเท่าไหร่ไปเยือนสลาเวียปรากแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับโคเปนเฮเกน นะครับแล้วก็อันดับ 16 เวลาเนี้ยโอลิมปิกมาร์เซยมี 9 คะแนนมาร์เซยเดี๋ยวจะเล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับที่สตาดเวโลโดมแล้วก็ไปเยือนคลับบรูชในเกมปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับทีมที่ได้อันดับ 16 คือเบนฟิก้าเนี่ยมี 13 คะแนน เพราะนั้นถ้าเกิด อย่างน้อยๆเอาตรงนั้นเป็นเกณฑ์เนี่ย 13 แต้มก็แต่ละทีมก็ต้องพยายามทำให้ได้ก่อน การได้เล่นเป็นทีมวางในรอบเพลย์ออฟอย่างน้อยมันก็มีความได้เปรียบอยู่นะครับได้เล่นนัดที่ 2 ในบ้านได้เปรียบเล็กๆส่วนอันดับ 17 ไล่ลงไปถึง 24 เนี่ยเอาทีมใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันจะคัดมายูเวนตุสอยู่อันดับ 17เนี่ยมี 9 แต้ม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่อันดับ 20 มี 9 คะแนนเช่นเดียวกันก็จะเห็นได้ว่าอันดับแม้ว่าจะห่างจากอันดับ 16 4 อันดับแต่ว่าแต้มเท่ากันห่างแค่ผลต่างประตูได้เสีย ยูเว่เนี่ยเดี๋ยวจะเจอเบนฟิก้าแล้วก็ปิดด้วยการไปเยือนโมนาโกนะครับส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เดี๋ยวจะไปเยือนโอลิมเปียกอสแล้วก็ปิดด้วยการเล่นในบ้านเจอบียาเรอัลส่วนนาโปลีครับแชมป์เซเรียอาเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีอยู่ 7 คะแนนเท่านั้นเอง อยู่อันดับ 23อ่ะตอนนี้เรียกว่าโอ้โหปริมปริมอยู่นะถ้าพลาดเนี่ยอาจจะหลุดเผลอๆตกรอบได้เลย นาโปลี2นัดสุดท้ายนะครับจะไปเยือนโคเปนเฮเกนแล้วก็ปิดด้วยการเล่นในบ้านเจอกับเชลซี ดีไม่ดีเนี่ยเกมเจอเชลซีนัดสุดท้ายเนี่ย28 มกราคมเนี่ยนี่อาจจะเป็นคู่เอกเลยนะเชลซีอันดับ 13นาโปลีอันดับ 23เนี่ยอย่างน้อยๆต้องชนะในนัดรองสุดท้ายให้ได้ก่อนนะครับเชลซีเจอปาฟอสนาโปลีไปเยือนโคเปนเฮเกนเนี่ยก่อนที่จะเจอกันในนัดสุดท้ายนะครับ เกณฑ์ตรงนี้นะครับฤดูกาลที่แล้วอันดับ 24 ซึ่งเป็นอันดับสำคัญนะเพราะว่าคุณอาจจะหลุดจากอันดับ 16 ลงมา 17 18 ไม่ได้เป็นทีมวางในรอบเพลย์ออฟแต่คุณยังเข้ารอบไงแต่ถ้าหลุดจาก 24 ไป 25 26 ลงมาคุณตกรอบเลยนะ 24 คือเกณฑ์สุดท้ายแล้วครับปากเหวแล้ว ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคลับบรูชคือทีมอันดับ 24 มี 11 แต้มเพราะฉะนั้นตอนนี้ อย่างนาโปลีเนี่ยอยู่ห่างจาก 11 แต้มตรงนี้4 คะแนนนะ2 เกมนี้โอ้โหอย่างน้อยก็ต้องมี 4 แต้มเอาไว้ให้ได้ก่อนซึ่งก็ยังไม่ได้การันตีนะว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบ ใครเป็นแฟนนาโปลีนะครับก็ลุ้นนิดหนึ่งนะ ทีนี้ทีมนอกที่อยู่ในโซนตกชั้นเวลาไม่ใช่ตกชั้นขออภัยโซนตกรอบเวลานี้ก็มีทีมใหญ่ๆทีมดังๆอย่างบินเบาเนี่ยอยู่อันดับ 28 มี 5 แต้มแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 31 มี 4 แต้ม อาแจ็กซ์อันดับ 34 มี 3 คะแนนหรือว่าบียาเรอัลมี 1 คะแนนแต่อย่างที่บอกครับ ทุกทีมยังมีโอกาสที่จะ ปีนขึ้นไปเกี่ยว พื้นที่แบบเข้ารอบต่อไปได้ทั้งหมดแม้ว่าจะยากนะอย่างบียาเรอัลต้องชนะรวดทั้ง 2 เกม นะครับ บียาเรอัลเดี๋ยวจะเจออาแจ็กซ์แล้วก็เจอเลเวอร์คูเซ่น ก็ส่วนอาแจ็กซ์ก็เดี๋ยวจะเจอบียาเรอัลแล้วก็เจอโอลิมเปียกอสแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย4คะแนนเนี่ยเดี๋ยวจะไปเยือนคาราบักแล้วก็ปิดด้วยการเจอสเปอร์สในบ้าน แล้วก็บินเบาครับเดี๋ยวจะไปเยือนอตาลันตาแล้วปิดด้วยการเจอสปอร์ติ้งนะตรงนี้ก็โอเคลุ้นกันผมเอา สถานการณ์มาสรุปให้ฟังกันนะครับจากผ่านนัดที่ 7 ก็จะยิ่งเห็นชัดถึงตอนนั้นจะมีทีมเข้ารอบแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นชัดว่านัดสุดท้ายเนี่ยมีเกมไหนที่แบบเดิมพันสำคัญสูงมากๆกันบ้างนะอ่ะโอเค มาสรุปให้ฟังกันหน่อยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็ แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันยิ่งเป็น36ทีมเนี่ยบางทีเราอาจจะสนใจแต่ทีมของตัวเองว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ผลงานเป็นยังไง บางทีไม่ ได้ระวังด้วยซ้ำว่าทีมอยู่อันดับ ตอนอยู่ตรงไหนความเสี่ยงมันเป็นยังไงหรือว่าอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นใครการต่อสู้แย่งชิงกันมันมีสถานการณ์แบบไหนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปใส่ใจมากก็ถือว่ามาสรุปให้ฟังกันนะฟังสบายๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับวันนี้เจอเท่านี้ครับสวัสดีครับ